ตอนนี้เราก็ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นทางออกพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้ว นี้เราทำบุญเสร็จแล้วนะคะ มาไหว้ กราบขอพรพระแก้วมรกตณวัดพระศรีรัตนศาสดารามเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางออก สวยงามมากค่ะ เก็บบรรยากาศกันนะคะ ก่อนที่จะออก ไป